อยู่ที่วัดภูม่านฟ้าเก่าแล้วครับพี่น้อง เฮาสิพามาเบิ่งพวกไหเก่าๆ เด้อครับพี่น้องนะ ไหนี่เป็นไหที่คาดว่าที่ขุดได้แล้วครับพี่น้อง เบิ่งปาก แต่ก็มีศิลปะอยู่เด้ครับพี่น้อง เคลือบ ไหตัวนี้รู้สึกว่าจะเคลือบแล้วก็มีลวดลายพี่น้อง ก็มาทางนี้ อันนี้ก็เป็นคือโถเหล้าครับพี่น้อง ก็นี่สวยงาม สวยงามครับ ตัวนี้สวยงามมากเลยพี่น้อง หลายคักครับ มา ย่างมาเบิ่งนำกันใกล้ๆ ก็แล้วแต่เป็นสิ่งที่คิดว่าขุดขึ้นจากดินแล้วครับพี่น้อง เบิ่งมีฮอยแตก ฮอยร้าวนะครับ น่าศึกษา น่าชมมากครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจเกี่ยวกับเรื่องของเก่าๆ นะครับ ก็มาได้ที่วัดภูม่านฟ้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ เอาไว้